สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีลูกค้าร้าน US Group เซียงกงทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะออยจะพาทุกท่านมาชมรถประกอบนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเช่นเคยค่ะ วันนี้ขอแนะนำรถคันนี้เลยนะคะ รถคันนี้เป็นรถ ฮีโน่ เมก้า ตอนเดียวค่ะ เครื่องยนต์ 210 แรงม้านะคะ ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดรถไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ เดี๋ยวออยจะพาชมภายในหัวเก๋งค่ะ ภายในหัวเก๋งคันนี้สวยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลพวงมาลัยเบาะนะคะ ทุกอย่างนะคะบอดี้ทุกอย่างยังสวยอยู่เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการรถสวยรถสะอาดคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวออยจะพาชมรายละเอียดคัสซีแล้วก็เครื่องยนต์ไปพร้อม ๆ กันค่ะ ลูกค้าดูเบาะนะคะ เบาะยังสะอาดเหมือนเบาะใหม่เลยนะคะ รถของเรานะคะเป็นรถผ่านการใช้งานแล้วก็จริงนะคะ แต่ว่าสภาพที่เราคัดสรรมาให้ลูกค้านี่คือสุดยอดแล้วนะคะ คือสวยมากแล้ว เพราะว่าเฮียลงไปที่ญี่ปุ่นเองนะคะ ไปคัดรถเองนะคะ ซื้อรถเองเข้ามาขายเองนะคะ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางแน่นอนนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ เรื่องคุณภาพรถแล้วก็ราคานะคะ ลูกค้า รุ่นนี้เป็นระบบจิฟฟี่ค่ะ เป็นถังลมอลูมิเนียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าดูคัสซีกันใกล้ๆค่ะ รถที่ร้านของเรานะคะคัสซีสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรุ่นแหนบด้วยนะคะ ลูกค้าคัสซีวัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 6 เมตรค่ะ เหมาะกับลูกค้าที่จะไปต่อดัมทำคอกนะคะ หรือว่าใครที่กำลังมองหารถไปทำกำไรคันนี้แนะนำเลยนะคะกำไรงามแน่นอนค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รถคันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ จอดอยู่ที่ US หนองแคนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวออยจะพาชมเพลาท้ายใกล้ ๆ ค่ะ คันนี้เป็นแหนบเพลาท้ายมาเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะคัสซีก็สวยมากๆเลยนะคะ รถของเรานะคะประกอบเดิมๆนะคะ ลูกค้าเป็นรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคันค่ะสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0852476552 นะคะ คันนี้มาพร้อมถังน้ำมันใบเล็กค่ะ ขนาด 100 ลิตรนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่จะเอาไปต่อดัมนะคะ รับรองว่าไม่ติดท้องรถแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะมาดูรถที่ร้านนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาให้ออยส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ก็ได้เช่นกันค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0852476552 นะคะ หรือว่าใครอยากที่จะมาทดลองขับก็มาได้เลยค่ะ ที่ร้าน US หนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ มาไม่ถูกโทรมาค่ะ แอดไลน์มาเดี๋ยวออยส่ง location ไปให้นะคะ สภาพภายในบอกเลยค่ะว่าสวยกริบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือฝั่งผู้โดยสารนะคะ สวยมากๆค่ะ คอนโซลยังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลยนะคะ รถคันนี้นะคะเพิ่งจะประกอบเสร็จนะคะ ใครที่สนใจนะคะ มองหารถตอนเดียวอยู่นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจออยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน US Group เซียงกงด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ ออยลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าออยจะพาไปชมรถรุ่นไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ